พี่จำไม่ได้นะครับเมื่อกี้เนี่ย จำไม่ได้ ไปหันเมื่อกี้เนี่ยครับ
โน่นอีกอันหนึ่งนั่น
เอาบ้านมานี้หายาก
เห็นเปล่า ขนมปัง ขนมปัง เห็นป่ะล่ะ ที่ขา เห็นป่ะนะ
จดไว้เลย
โน่นสีชมพูอ่ะสีชมพูให้ย่า เห็นป่ะ มันให้มันมองมันมองอะไรก็ไม่รู้
ผีเสื้อ ผีเสื้อไปดูหน่อย ผีเสื้อวิ่งเห็นไหมเออบินอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมครับน่ะผีเสื้อ ผีเสื้อ
เตือนไทย
ไปจับผีเสื้อปะ
มันจะเตือนขึ้นมาเลย
ว่าไปจับผีเสื้อมา
ยืนยันเข้าไปว่าได้
เร็ว จับได้ไหมครับ จับได้ไหม เออ
เดี๋ยวมันเตือน
จับได้เปล่า
ทุก7 วันเนี่ยมันเข้าไทยดีครั้งหนึ่งใส่รหัสเสร็จแล้วนะ ไม่งั้นมัน เอาออกจากระบบเลย
อย่าเล่นสิกินก็กินดิ
นี่เรียบร้อย มันปิดการลงทะเบียนครับไม่ได้ลงทะเบียนไว้
โอ้ยจะบ้าตาย
ได้เขต3
ได้เขต3
ใช่
อ๋อถ้าได้เขต3นี่เราพอมันเรากดดู
เดี๋ยวมันจะโชว์ในไทย
ไอ้เข้าปั้น
เราก็
เข้าบ้านอ่ะเก็บไปให้ย่ากินอ่ะเด็ดเด็ดเลยเด็ดเลย เข้าบ้านเด็ดเลยครับ เด็ดไปลูกนึง เอาสีเหลืองเออเอาไปเลย เอาให้ย่าโอเคดึงไปเก่งมากเอาไปให้ย่าไป
สงสัยสงคราม
ให้ย่าป้อนให้
อ๋อที่สงกรานต์นี่เลย
<laughs> สุกแล้ว
ผมก็ได้รอบ3
มาแล้ว
อ๋อแม่เดี๋ยวเขาว่า
พามาชมต้นมะม่วงใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่มากพี่นัทมะม่วงของเราจะใหญ่แบบนี้ไหม ไหน
พี่เห็นไม้สอยพี่อยากสอยมากเลย
สอยได้ไม่เป็นไรหรอก
แล้วหมูมาพี่จะบอกสอยดีกว่า
เออเอาไปกินสัก3ลูกป่ะ พี่นัทเอาไปกินพี่นัท
ดึง
เราจะกินตอนสุกหรือว่าเราจะกินตอนดิบเราก็ได้กินอยู่ดี
ดึง โต้โต้ดึง ดึงดึงโต้โต้ดึง ดึงดึงโต้โต้ดึง
ตึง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 
ดึงดึงโต้โต้ดึงตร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 งดึงดึงดึงโต้โต้ดึงดึงดึงโต้โต้ดึงดึงดึง
<laughs> <laughs> เข้าบ้านเก่ง
กลัวเราแก่แล้วมันเข้า
ดึง ดึงโต้โต้ดึงไปเอาเสื่อมาปูตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยมันหงายท้อง
ได้ป้ามา
มันเปื้อน
ไม่เปื้อนหรอกไม่เป็นไร
เออมันจะลองกันนะ
ปูตรงหินน่ะ
รอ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 
ขับบ้านเขาชอบปูตรงนี้ บ้านมานี่มา เข้าบ้านลุงนัทไปไหนอะ ลุงนัทไปไหน ฮะ ลุงนัทไปไหนครับ ลุงนัทไปไหนครับ ขนมปังใส่รองเท้าด้วย ขนมปังใส่รองเท้าด้วย
เร็วเร็วมาเร็ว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 
เร็ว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  ใส่รองเท้าด้วยขนมปัง ใส่รองเท้ามาลูกเร็ว
เร็วเร็วปลา
มานี่มานี่ข้าวปั้นมานั่งเล่นนี่แล้ว เร็ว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  นี่มาเล่นกับลุงดีกว่ามา
เฮ้ย
ว้าวนี่ป้าแหม่มมานั่งเล่นละ
นอนตรงนี้
เดี๋ยวย่ามา เดี๋ยวย่ามา
มาเดี๋ยวไปเอามันมากัน
มานี่มา
เดี๋ยวย่ามาลูก
ปานปานไปดูปลา ปานดูปลาเร็ว
ตึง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 มาลงมาลงมาลงลงมาเร็วเร็ว
ปลาดูปลาเร็ว ปลาปลา
ใครจะกิน KFC ใครจะกิน KFC เอาลุงไปไหนอะ หน้าอ้วนหน้าอ้วน เอาเข้าไปไหนกันอะลำปาง ดูสิไป หนูไปไหมหนึ่งสองสาม ลำบางยิ้มหวาน ยิ้มหวานแหงนหน้า แหงนหน้า แหงนหน้าอ้าปากกว้างแหงนหน้า <laughs> แหงนหน้าอ้าปากกว้าง เก่งมาก <laughs> นมของหนู
อ่ะ
เอาไป
นอนตรงนี้เลยฮะ
นอนตรงนี้แหละนอนเลยค่ะกินนมสบายสบาย
นอนตรงนี้เลย นอนดีดี นอนดีดี
เฮ้ เพราะเขาไม่ได้นอนวันไง เก่งมากค่ะ เอาน้องแพทมาแล้ว น้องแพทนอนหรือยังน่ะ
พลิกกันดิ
น้องแพทนอนยัง นั่นโอ้ยขอบคุณค่ะเก่งมากค่ะลูก เก่งมาก
บนบ้านนั่นไง
เออ
จะ
บอกย่ามาสอยมะม่วงเลย
ตึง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 
ย่ามาสอยมะม่วงเลย
ไปบอกย่าไปเก็บมะม่วงดีกว่า
เดี๋ยวนี้ <laughs>
จมอยู่ตรงนั้น
จะหมดแล้วจะหมดต้นแล้วไม่ได้
ลม
นั่นน่ะหนูไม่เอาไปกินนะเมื่อกี้
อยากกินอันใหม่อ่ะ
กินอันใหม่ อันเก่าทำไมกินไม่ได้อะ
ไปเด็ดมาไปเด็ดให้ลุงอันนี้ไปเอามาให้ลุงอันนี้
ไปเด็ดมาปะ เอาอันสุกๆเหลืองๆมาให้ป้าด้วย
ไปใส่รองเท้าไปนี่ตรงนี้ เอามาให้ลุงอันนู้นเลยนะลุงอยากกิน อันหนึ่งลูกหนึ่งไป
อะไรเขา
หินเนี่ย
<laughs> เต้
ปิกนิกปิกนิก
มีคน
ปิกนิก เออ <laughs> มันยังไม่สุกเลยเนี่ย ยังไม่สุก มันยังไม่สุกเลย
เต้มีคนไปแอบเอาส้มแล้วนะ
เอาไว้ลุงอันหนึ่ง
<laughs> เอามาให้ลุงด้วย เอาให้ลุงด้วยค่ะ
โอ้โหเอามาให้อัน
นั่งตรงนี้ดีกว่าร้อน
เราเลื่อนไปอีกไหม
ไม่เป็นไรละ แสงนิดหน่อย
กินได้ปะเนี่ย
กินได้ มาแล้วป้าแมมกินด้วยโอเคเก่งมากเอามาอีกแล้ว
อ้ายหวานเจี๊ยบ
<laughs>
โอ้โหหวานมาก
แกะให้หน่อย มันแกะยากอ่ะ
ไอ้มันไม่ได้แกะอย่างนี้ค่ะเขาแบ่งอย่างนี้ไง แม่
กินอะไรมา อันนี้เรา
ลองทีละอัน
นี่ได้มาแล้ว
โอ้โหใหญ่กว่าของลุงอีกฮะ
โอ้ยเยอะเลยน้องแพทกินไหมล่ะ
แกะให้หน่อย แกะไม่ได้
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยว พี่นัทดูเราก็จะถ่ายน้องแพทตอนที่กินนะแป๊บนึงนะ
โอเค เอาไหม แล้วเอานี้ไหม
มาเดี๋ยวลงให้แป๊บนึง โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนั่งก่อน
เอามาตั้งทีไหมเดี๋ยวเอามาอีก
เอานี้
พอแล้วลูก
กินนี้ก่อนกินนี้อ่ะลองชิมดูก่อนลองชิม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวป้าแบมถ่ายรูปตอนหนูกินด้วยแป๊บนึง
อ่ะนั่งก่อนนั่ง
แป๊บนึงนะลูก